สบายดีทุกคน มื้อนี้น้ำฝนจะพาทุกคนไปเลาะอ่า Center Point ของเมือง Thakhek อยู่บ้านน้ำฝนเองบ้านเกิดเนาะนี่จะเป็นศูนย์อาหารเนาะทุกคนคล้ายๆคือแบบ food center แบบว่ามี food court ต่างๆ อาหารตามสั่ง มีอาหารหลากหลายรูปแบบเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งกันเนาะมี game zone นำทุกคน มีของไซส์ทุกอย่าง อันนี้จะเป็นทางหน้าทางเข้าทางหน้าเนาะทุกคนเนาะ มีอาหารหลากหลายรูปแบบเลยให้เราเลือกกิน ทุกคนอันนี้เป็นโซนน้ำเนาะแล้วก็เป็นโรตีแบบของขึ้นชื่อของบ้านข่อยเลย โรตี โรตีแซ่บแห้งนะ แต่ราคามันก็สูงขึ้นแน่นะทุกคน อันนี้จะเป็นแบบปาท่องโก๋แล้วก็โซนน้ำเนาะอืมอาหารหลากหลายรูปแบบแห้ง อันนี้จะเป็นอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่งเนาะ ก็จะมีคนมานั่งกินอยู่นี่หลาย แล้วก็ฝั่งโซนพุ้นหั้นนะ โซนพุ้นอ่ะจะเป็นเสื้อผ้าเนาะทุกคน จะมีของไซส์หลายอย่าง ส่วนหลายเขาจะเป็นเน้นอาหารกินคล้ายๆ มันเป็นขึ้นชื่อของบ้านข่อยก็คือแบบว่าอาหารการกินเนาะอยู่วังนี้ค่ะ นี่ นี่ทุกคนโรตี โรตีคือหลายร้านแฮงอยู่นี่ค่ะ มันมีหลากหลายร้านเลยแหละ คล้ายๆคือ food court นะทุกคน ซึ่งมันจะเป็น center นะ มันเป็น center point ที่แบบว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเมือง Thakhek ซึ่งเฮ็ดให้เฮาหามาเลือกอาหารกินได้หลาย แล้วก็สิมีบางซิวๆนั่งลิ้นกินเบียร์กินเหล้าบ่ผู้ใดแบบมักกินเบียร์กินเหล้าบ่เฮาก็มานั่ง มันจะเป็นแค่แม่น้ำโขงทุกคน ซึ่งเฮ็ดให้เฮาแบบดื่มด่ำกับบรรยากาศเนาะ นี่จะเป็น อันนี้จะเป็นร้านดื่มร้านกินดื่มเนาะ เนี่ยจะมีอันพุน้ำพุแล้วก็อันตรงกันข้ามฟากทางนั้นจะเป็นแม่น้ำโขงเนาะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศ ทุกคนเฮาเมื่อกี้นี้เฮาไปถ่ายรูปมา เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะ คือรถแห้งนะ บรรยากาศคือรถแห้งนะทุกคน ตอนนี้น้ำฝนหาสั่งปิ้งจีนไปแล้วนะ ซึ่งเป็นเมนูที่รู้สึกว่ากินอยู่ลาวแซ่บสุดแล้ว ทั้งๆที่มันเป็นอาหารจีน แต่ว่ากินอยู่ลาวคือแซ่บสุดแล้ว เพราะว่ามันถึกใจถึกปากของน้ำฝนเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งกันว่า เดี๋ยวพวกเขาสั่ง take away แล้วนะ แม่ทักทายท่านผู้ชมแน่
ฮัลโหลสบายดี
ได้อย่างกินมื้อนี้
ได้ปิ้งจีนได้
ปิ้งจีนได้ยำยำทะเลเนาะทุกคน นี่เดี๋ยวไปเอาอาหารก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวเขาจะกลับไปกินข้าวอยู่บ้าน <laughs> เออเดี๋ยวจะเอาไปกินอยู่บ้านนะทุกคนนะ ทุกคนสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อนี่ เดี๋ยวแวะซื้อขนมปาท่องโก๋นี้ก่อนเนาะทุกคนกับขนมอื่น นี่เขาหับใช้อัน คิว อาร์ code นำนะ คุณใดบ่มีเงินสดเนาะก็สามารถใช้ใช้ คิว อาร์ code ได้ อันนี้จะเป็นเมนูน้ำหวานเนาะ ราคาแปดพันกีบนะทุกคนนะ นี่เป็นเมนูน้ำหวานมีน้ำให้เลือกหลาย เป็นน้ำหวาน น้ำมอนน้อยน้ำน้ำต่างๆนี่ทุกคนรสแห้งนี่ อันนี้เป็นน้ำมักนอด passion water อ่า passion นี่ อันนี้จะเป็นไอซ์น้ำแข็งใสทุกคน อร่อยแห้งสมัยยังน้อยคือมักกิน อันนี้จะเป็นแบบเกมโซนแบบพวกเด็กน้อยเขาเจ้ามักขี่เขาเอิ้นว่าบ้านค่อยเขาเอิ้นว่าอย่างก็ อันสไลเดอร์ เออ จะมีสไลเดอร์